วันนี้เดินกลับบ้านอีกแล้ว ลื่นนะ แต่ไม่เท่าไหร่พอทน เดินเอาบรรยากาศเอาลมเอาแอร์เย็นๆจากธรรมชาติหน่อย เพราะอยู่ข้างในร้อนเหลือเกิน ออกมาข้างนอกก็หนาวเหลือเกิน อยู่ข้างในที่ทำงานน่ะร้อน แต่พอออกมาข้างนอกก็ ตอนนี้ยังไม่หนาวนะ ถึงถึงยังไม่ใส่หมวก แต่เดินไปสักพักประมาณสักห้านาทีเอาละ เริ่มเย็นแล้ว ต้องใส่หมวก ดู ดูตะวัน ตะวันอยู่ตรงนู้นนะ แย่ลูกตาพอดีเลย เวลามันส่องลูกตานี่เดินเนี่ยพอดีลูกตาเลย มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ดีนะแว่นนะมันปรับแสงได้ มามาเดินไปด้วยกัน พาดูบ้านข้างๆนี่แหละไม่ต้องดูอย่างอื่นหรอก เพราะว่ามีแต่หิมะขาวๆเหมือนเดิม กับต้นไม้ไร้ใบ เข้าใจใช่ไหมต้นไม้ไร้ใบเนี่ย ใบมันร่วงหมดเนี่ยเหมือนอยู่บนหัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตอนนี้หิมะละลายนะเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้น ถ้ามันไม่ตกลงมาเพิ่มนะ เดี๋ยวมันก็ละลายหมด แต่คิดว่า หิมะไม่น่าจะหมดไวขนาดนี้อุ้ยโทษที น่าจะมาอีกรอบนึง แค่นี้ก่อนนะเริ่มเย็นแล้วเนี่ยเริ่มเย็นหน้าผากแล้ว ต้องใส่หมวกแล้ว